ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง New Car Alert วันนี้เราจะมาพูดถึงซีดานไฮบริดที่ไม่เพียงแต่ให้ความรู้สึกหรูหรา แต่ยังเป็นมาตรฐานด้านอัตราประหยัดน้ำมัน ความสะดวกสบายและความเชื่อถือได้อีกด้วยใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึง Toyota Camry Hybrid 2025 รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนที่อยากได้ความหรูหราโดยไม่ลดทอนความเป็นจริง ทุกสิ่งผสมผสานอย่างลงตัว ในรุ่นปี 2025 Toyota ได้ปรับโฉม Camry Hybrid ทั้งภายนอกและภายในไม่ใช่แค่เปลี่ยนดีไซน์เท่านั้น แต่ทั้งเครื่องยนต์และระบบโดยสารก็ถูกอัปเกรดอย่างมีระดับ ในเรื่องดีไซน์ภายนอกของ Camry สไตล์ใหม่ตอนนี้ดูดุดันและสปอร์ตยิ่งขึ้น กระจังหน้ากว้างขึ้นไฟหน้าเลดบางเฉียบและเส้นสายลำตัวรถถูกกรีดให้อากาศพลศาสตร์ดูปราดเปรียวและทันสมัย เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความสง่างาม ผสมความอินเทรนด์ ใต้ฝากระโปรงใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรแบบ 4 สูบแอตคินสันแพกับระบบไฮบริดให้กำลังรวมประมาณ 225 แรงม้า ซึ่งนอกจากแรงแล้วยังประหยัดน้ำมันอย่างเหลือเชื่อในการขับในเมือง อัตราการสิ้นเปลืองอาจทะลุ 23-25 กิโลเมตร ลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขับขับแล้วคุณจะเห็นว่าการเติมน้ำมันทำได้น้อยลง แต่สัมผัสถึงเพลิดเพลินในการขับเต็มที่ ระบบส่งกำลัง ECVT ช่วยให้การทำงานลื่นไหลแรงบิดถูกส่งมาอย่างเรียบเนียน ไม่มีอาการสะดุดจังหวะเร่งแซงหรือขึ้นทางลาดเร็วก็ไม่น่าเบื่อ และที่ดีที่สุดคือเมื่อวิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนเงียบจนแทบฟังเสียงลมกระทบแทน เหมือนขับ EV ระดับพรีเมียมเลยครับ ห้องโดยสารคือจุดที่ Toyota เนรมิตได้งดงามหน้าปัดเรียบหรูเป็น layer ส่วนกลางคือหน้าจอสัมผัสลอยตัว 12.3 นิ้วใช้ระบบ Infotainment ล่าสุดรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและแผนที่นำทาง หน้าปัดดิจิทัลปรับธีมได้มีปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยหนังนุ่มชั้นดีวัสดุสัมผัสนุ่มแข็งแรงและไฟบรรยากาศที่ช่วยสร้างอารมณ์เหมือนห้องรับแขกสุดพรีเมียม เบาะนั่ง Full Comfort หน้า หลังปรับไฟฟ้ามีระบบจำตำแหน่งเบาะหน้าระบายอากาศได้ และมีช่องแอร์ที่นั่งหลังแถมพื้นที่ขามากจนคนตัวสูงก็สบายใจได้ ถ้าใครขับ Camry Hybrid รุ่นท็อปจะมีเบาะหลังปรับเอนได้ด้วย ฟีเจอร์แบบนี้หายากใน segment เดียวกัน และกระจกซันรูฟช่วยเปิดบรรยากาศภายในให้โปร่งสบาย ด้านความปลอดภัย Toyota ไม่ลดสเปคใดๆ Camry Hybrid 2025 มีชุดระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดทั้งระบบเบรกอัตโนมัติก่อนชนระบบควบคุมความเร็วแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยพวงมาลัย ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนขณะถอยรถและไฟหน้าหลังอัตโนมัติเรียกว่ามาเต็มเพื่อความมั่นใจในการเดินทางอพชันนี้กวาดมาตรฐานความปลอดภัยระดับ 5 ดาว พูดถึงสมรรถนะ Camry Hybrid 2025 ขับขี่สนุกเกินคาดเครื่องมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยให้แรงดึงทันที ระบบช่วงล่างเซ็ตมาให้ นุ่มแต่แน่น ขับขี่แล้วรู้สึกมั่นคงเดินทางไกลได้ ไม่เสียงรบกวนจากภายนอกน้อยทำให้ขับในชีวิตประจำวันหรือออกทริปก็ไม่เมื่อย มาดูราคาในไทยประมาณ 1.6 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น ซึ่งถ้าใครเพิ่มออพอชั้นขึ้นก็อาจแตะ 1.8 ถึง 1.9 ล้านบาทขณะที่ความคุ้มค่าเรื่องอุปกรณ์ครบ เครื่องแรงประหยัดน้ำมัน และบริการหลังการขายที่เชื่อถือได้ Toyota ยืนหนึ่งในตลาดนี้ได้สบายๆ เมื่อคุณเปรียบเทียบกับ BMW 3 Series Mercedes C-Class หรือ Honda Accord Hybrid Camry ออกจะเหมือนนะว่า ขายสมรรถนะเต็มราคาเบา เพราะมันได้ทั้งหรูฟังก์ชันครบการันตีความน่าเชื่อถือในระยะยาวจากแบรนด์ที่คนไทยไว้วางใจ สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหาซีดานที่ทั้งสวย ทนขับสนุกและให้ความคุ้มค่า Camry Hybrid 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด มันคือรถสไตล์ Executive ที่ให้ประสบการณ์ทุกครั้งที่ขับ ไม่ใช่แค่การเดินทางจาก A ไป B แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับ Toyota Camry Hybrid 2025 อยากได้คันนี้ไหมหรือยังมีรุ่นไหนในใจ มาแชร์กันด้านล่างนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด Like กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปรีวิวรถเจ๋งๆจาก New Car Alert ผมเป็นพิธีกรของคุณไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ